อ่ะ ดึงเบาๆนะ แน่นนะ นิดๆนะ แต่ถ้าดึงแรง ได้ยินเสียงป่ะ โอเค เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อืม โอ้ โอ้แม่เจ้า อีกรอบเอ๊ะ เย็ดเค อ่ะ โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับ คือปัญหา โอเคครับ สวัสดีครับวัยรุ่นนะฮะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวอาการพวกดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตอนร้อนดังแต๊กแต๊กแต๊ก วาล์วก็เปลี่ยนแล้ว สปริงก็ไม่นั่ง แคมก็ตั้งชิดแล้วห่างแล้วห่างอีกหรือชุดบนหรือชุดแล้วชื้อชุดอีกก้มฟังแล้วก้มฟังอีกมันดังแต๊กแต๊กตรงไหนนะฮะมันก็มีอะไรหลายๆที่หลายๆอย่างนะครับในการดังแต๊กแต๊กแต๊ก ไม่ว่าจะดังตอนเครื่องร้อนไม่ว่าจะดังตอนเครื่องเย็นนะวันนี้เดี๋ยวเฮียก็มีเป็นแนวทางคร่าวๆนี่ก็อีกคือหนึ่งสาเหตุนะครับในตอนเครื่องร้อน พอปกติแล้วเองพวกเองเคยเจอไหมคือ อ่ะถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติจะดังนะอยากจะบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะมันมันมันก็เดาพอเดาได้เป็นคร่าวๆเป็นแนวทางแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็เกือบร้อยแต่มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะแต่แค่พูดเป็นแนวทางนะ ถ้าสมมุติว่าเราสตาร์ทเลยแล้วดังเลยนะฮะดังแต๊ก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 นะแต่บางทีมันดังแต๊กตรงนี้นะตรงนี้มันก็ดังแต๊กตรงนี้มันก็ดังแต๊กทั้ง โดยรวมแม่งบางทีแม่งยิ่งฟังอ่ะเข้าใจป่ะเองนะยิ่งฟังหูแม่งยิ่งเพี้ยนมันยิ่งดังไปทั้งเครื่องนะแต่ต้องพยายามจับจับจุดให้มันดีๆคือหนึ่งอย่างสตาร์ทแล้วดังเลย สตาร์ทแล้วดังเลยนะ แคม กับการตั้งวาล์ว นะแคมกับการตั้งวาล์วถ้าสตาร์ทแล้วดังเลยนะอันนี้ไม่เป็นแนวทางนะบางคันก็ไม่ได้เหมือนกันหรอกแต่แต่อันนี้ประสบการณ์ที่เฮียเคยเจอมาอยู่อยู่บ่อยๆนะสตาร์ทแล้วดังเลยส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นที่แคมการตั้งแคมนะการตั้งแคมแต่ถ้าบิดแล้ววากอ่ะพวกนั้นก็ไปสปริงอ่อนสปริงนั่งถ้าสปริงนั่งสปริงลอยอะไรก็ว่าไปแต่เอาพูดถึงดังว่า แตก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 อ่ะเองเราก็หมูฟังถ้าดังข้างล่างอ่ะ วาล์ว ไอไอเสียนะไอแล้วก็ ถ้าข้างบนก็พยายามฟังฟังดีๆแล้วก็เอาตัวฝาวาล์วข้างบนก็ถ้าเป็น ไอ ดี ถ้าดังแต๊กแต๊กแต๊กก็จะเป็น ไอ ดี นะจะมีโซ่ราวลิ้นดังโซ่ราวลิ้นเนี่ย จะบอกว่าถ้าจะมาดังตอนร้อนไหมโอกาสน้อยนะโอกาสน้อยนะครับโซ่ราวลิ้นถ้าสมมุติโซ่ราวลิ้นกระเดื่องตัวกด ลูกปืนล้อไม่ว่าจะรุ่นหนึ่งร้อยสิบไม่ว่า Super Cub หรือไม่ว่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าสมมุติ ที่ที่เฮียเคยเจอนะคือถ้าสมมุติถ้าจะเป็นโซ่เราลิ้นสตาร์ทแล้วจะดังเลยนะจะดังเลยแต่ก็มีก็มีบ้างที่แบบว่าเฮ้ยร้อนแล้วดังร้อนแล้วดังนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าโซ่เราหรือหย่อนยานเฟืองพังอะไรตกกระเดื่องหักไอ้ตรงไอ้ที่กัน ไม้ติมหักก็ส่วนใหญ่จะเป็นสตาร์ทครั้งแรกแล้วจะดังเลยนะ จะดังเลยจะมีปัญหาอะไรอีกไหมที่ว่าดังแต๊กแต๊กแต๊กดังแต๊กแต๊กแต๊กก็คือเอ่อหนึ่งอย่างนะหนึ่งอย่างถ้าสมมติร้อนแล้วดังอีกนะ ร้อนแล้วดัง ปั๊มน้ำมันเครื่องก็มีส่วนอย่ามองข้ามนะปั๊มน้ำมันเครื่องก็มีส่วนปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมาหมุน หมุนปั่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 นส่งมาถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องตายรูฉีดน้ำมัน รูฉีดน้ำมันตาย รูฉีดน้ำมันตาย ไอไอรูเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แล้วแต่ชอบตายรูนี้กันนะอันนี้พวกร้อยยี่สิบห้านะชอบตายรูนี้กันเห็นไหมพอตายรูเนี้ยพอมันรอบเดินเบาพอรอบเครื่องร้อนพอรอบสูงเครื่องร้อนนะพอเครื่องร้อนเสร็จปุ๊บลูกสูบเริ่มหนืดทำงานหนักภาระเยอะ เริ่มร้อนเริ่มดังมาละนะครับสลักลูกปืน เอาลูกปืนมาดิ สลักลูกปืน นั่นแหละเอ้ยลูกสูบพูดผิด เออสลักลูกปืนอ่าดังไหมดังนะครับถ้าสมมุติว่าเองเอามือลูบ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 ดูถ้ามันมีรอยสึกเปลี่ยนทิ้งเด็ดขาดนะครับเปลี่ยนทิ้งเด็ดขาดนะฮะ เปลี่ยนทิ้งเด็ดขาดดังไหมดังแต่อันนี้จะไม่ได้ว่าดังตอนร้อนสักเท่าไหร่นะแต่ก็มีมีส่วนก็ดังตอนร้อนนะอ่าลองดูลองดูบ่อยๆเป็นแนวทางนะอ่ามีอะไรดังอีกที่ว่าดังแต๊กแต๊ก ก้าน ปลายก้านนะครับปลายก้านนะครับดังแต๊กแต๊กได้เพราะว่าหนึ่งอย่างเกิดการสึก เจือกาดจากการบูท ของลูกสูบนะนี่ก็เกิดได้แต่ถ้าสมมุติว่าของใครเป็นรุ่นลูกปืนสิบสี่มิลสิบห้ามิลหรือแปลงใส่อะไรเคองเคอะไรก็ว่าว่าไปไวร้อยหรือจะใส่สลักลูกปืนเป็นลูกปืนหมอน ก็ดูด้วยนะลูกปืนแตกได้นะแตกได้ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับดังก็คือเครื่องหลวม แหวนหักก็มีส่วนนะซึ่งก็มีส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมนะถ้าเราเช็คหมดทุกอย่างแล้วเช็คหมดทุกอย่างแล้วโอ้ยกูรื้อชุดบนหมดทุกอย่างแล้วแม่งยังดังอยู่ประกอบแล้วก็ประกอบอีก เอ่อมันยังดังอีกหนึ่งอย่างสาเหตุนะครับที่คนเอ่อ ไม่รื้อกันเพราะว่าหนึ่งอย่างมันรื้อเยอะพอรื้อเยอะเสร็จปุ๊บมันต้องผ่ารื้อกระจายแบบนี้นะฮะอีกหนึ่งอย่างคืออะไรคือข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงนะครับจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างอีกนะแต่อันนี้พูดพูดแบบว่าเอาตัวเน้นๆก่อนนะเอาตัวเน้นๆ คือข้อเหวี่ยงนะข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงมีปัญหาข้อเหวี่ยงคืออะไรข้อเหวี่ยงคือเป็นแบบนี้อ่ะโอเคอันนี้ฝั่งจานไฟอ่ะโอเคคว่ำลงอ่ะ ฝั่งจานไฟอ่ะมันเป็นยังไงมันถึงดังล่ะอ่ะเดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายให้ฟังนะมันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไงอ่ะอ่ะจับยก ไม่ยกนี่ข้อเหวี่ยงอ่ะยกอ่ะเห็นไหม เฮ้ยไม่ได้เล่นมายากลนะอ่ะกดลงไปอ่ะข้อเหวี่ยงตรงๆอ่ะกดลงไปเอา บิดข้อเหวี่ยงมาตรงนี้ก่อนดิเออเออนี่เห็นไหมลงละ เห็นนะ เอาขึ้นเลย นี่นี่แหละนะครับนี่อีกจุดหนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเริ่มสึกออกไป นะครับคือการใช้งานนะครับเพราะรถมีอายุการใช้งานกันแบบว่าแต่ละคันก็หลายปีสิบปียี่สิบปีก็ว่าไปบ่าตรงนี้สึกนะครับบ่าตรงนี้สึก บ่าตรงนี้สึกนะอันนี้ฝั่ง ชุดคลัตช์อันนี้ฝั่งจานไฟปกติแล้วเนี่ยฝั่งชุดคลัตช์นะ ก็จะแน่น จะแน่นนะต้องใช้ที่ดูดหรือใครจะลนไฟหรือจะใช้เครื่องมือเฉพาะดูดลงไปนะให้มันติดนะครับแต่ฝั่งนี้ปกติแล้วก็จะหลวมกว่านิดนึงนิดนึงนิดนึงนะมาใส่ฝั่งนี้นะครับก็จะกดเข้าไปหรือจะใช้เครื่องมือ เครื่องมือกดเข้าไปนะแต่โดยรวมตัวนี้แล้วมันหลวมโคตรนะครับมันไม่สามารถที่จะ ใช้งานต่อไปได้นะครับ ถ้าเราไปฝืนใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่พอร้อนมันดังแต่ทำไมพอเย็นแล้วมันไม่ดังล่ะอ่ะนึกถึงกินจะอ่ะลองนึกถึงว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องมันไม่ร้อนใช่ปะไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีการขยายตัว มันก็เสียงเงียบปกติ นะแต่พอมันร้อนเสร็จปุ๊บมา ตะแคงเหมือนเดิมตะแคงแบบนี้เออพอมันร้อนเสร็จปุ๊บบ่าตรงเนี้ยมันเหมือนจะเริ่มขยาย อันนี้คิดเองนะอันนี้อันนี้กูคิดเองนะ <laughs> ไม่รู้พูดพูดเวอร์ไปเปล่า มันบ่าอย่างนี้มันจะเริ่มขยายพอมันเริ่มขยายปุ๊บมันเริ่มดุลมันเริ่มดุลพอมันเริ่มดุลก๊อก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 อ้าวพอยิ่งร้อนเสร็จปุ๊บไอ้ตรงนี้มันก็เริ่มเหมือนจะขยายขึ้น พอมันยิ่งเขาขยายขึ้นมันก็ยิ่งดังพอมันดังเสร็จปุ๊บมันพาตรงนี้ไปด้วยนี่เห็นไหม เห็นป่ะปลาย ปลายไอ้ฝั่งจานไฟเห็นป่ะมันสึกตอนเนี้ยคือหลวมเลยใส่จานไฟหลวมเลยตรงนี้สึก สึกเป็นร่อง นะครับสึกเป็นร่องนะครับหลวมเลยตอนเนี้ยที่ถอดออกไม่ได้ใช้แม่เหล็กดูดนะเอามือดึงก็ดึงออกได้เลยนะครับเพราะมันเป็นร่องหนึ่งอย่างที่เฮียคิดว่าเกิดจากสาเหตุใดเกิดจากสาเหตุไอ้ห่าตัวนี้แหละที่มันเหวี่ยง ที่มันเหวี่ยงที่มันก๊อกก๊อกอ่ะลองโยกให้ดูหน่อยอ่ะมองเห็นไหม เห็นนะ เห็นนะฮะพอมันเหวี่ยงปุ๊บเกิดทำแรงเหวี่ยงในรอบสูงๆเบิ้ลขี่รอบสูงๆปุ๊บมันก็พาตรงเนี้ยเหวี่ยงเข้าไปด้วยเพราะว่าหนึ่งอย่างตรงนี้มันไม่เที่ยงตรงไงจริงปะ มันโยกได้ตอกแตกตอกแตกไอ้จานมันก็วิ่งวู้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 อย่างเงี้ย นะพอจานมันวิ่งอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะพลอยพามาสี อยู่ไหนวะเออตัวกดนี่เห็นนะ เห็นนะ ตัวปิดโซ่เนี่ยมันจะพลอยมันลามปามไปทั่วตอนเนี้ยเนาะ เนี่ย นะแต่ส่วนตรงเนี่ยเนี่ยมันมันก็เลยพาโยกอ่ะความต่อปุ๊บอ่ะ อึ๊บอ่ะวางอ่ะยองโยกให้หน่อยดิอ่ะลองโยกกันดู เนี่ยเห็นนะเห็นนะ เห็นนะ แต่ถ้าตราบใดถ้าเรา ประกอบเข้าไป ประกอบครบคู่เข้าไปแล้วเราไปโยกอะอย่างเงี้ยเราจะโยกหาไม่เจอหรอกเพราะว่าหนึ่งอย่างพอมาโยกหาไม่เจอมันมีอีกข้างเนี้ยที่ฟิตอยู่แล้วมันหนุนช่วยอยู่ พอมันหนุนช่วยอยู่เนี่ยแรงโยกของเราอะมันไม่มันไม่เท่ากับแรงที่ใช้แรงเครื่องเหวี่ยงเป็นหมื่นๆเป็นพันๆรอบหรอก นะ มันเลยเราเลยจะไม่ค่อยรู้ เรารู้เมื่อไหร่เราต้องรื้อออกมาแบบเนี้ยเราถึงจะรู้ นะนี่ก็คืออีกจุดปัญหาหนึ่งแต่ตรงเนี้ยมันคือจุดปัญหาใหญ่คือว่าเราต้องรื้อเครื่องออกมาแต่ทีเนี้ยมันก็แล้วแต่อีกกรณีว่าใครจะเอาไปตีบา บางคนก็บอกว่าเฮ้ยตีบ่าไม่ทนหรอกตีบ่าไม่สึกซื้อแข้งใหม่เบิกไงจบกว่าอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่งบประมาณนะใช่จบกว่าเบิกแข้งใหม่แล้วไปตีเลขเอาเองอันนั้นก็จะวุ่นวายอีกนิดนึงไปขนส่งขนส่งหรือเราก็ไม่จดเลขเราถือแข้งเลขเดิมไว้เราก็ ใช้แข้งตัวนั้นไปเก็บแข้งนี้ไว้ว่ามีทะเบียนนะเออว่าแข้งเรามีปัญหาเราไม่ตีบ่าเราอยากจะจบ ไปซื้อแท้เบิกศูนย์ อ่ะยอมรับมันก็จบกว่าแต่เดี๋ยวนี้ร้านเก่งๆก็มีก็หาเอาแล้วแต่อันนี้บอกไว้เป็นแนวทางนะการตีบ่าแต่เฮียไม่รู้หรอกว่าไปตีบ่าร้านไหนนะฮะ ประมาณนี้นะเอาจุดคร่าวๆแล้วกันเนาะที่ว่าดังแต๊กๆแล้วร้อนร้อนแล้วดังร้อนแล้วดังนะที่ส่วนใหญ่ร้อนแล้วดังอ่ะต้องตรงนี้แต่ตรงเนี้ยปุ๊บมันก็เอ่อ คือจุดปัญหานะครับแล้วก็จะมีดังอีกก็คือวาล์วชน เฉียวชนนะครับเกี่ยวนะครับนิดๆหน่อยๆก็ดังได้นะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเออ เอาเสื้อมารุดเอาเสื้อมาเอาเออเออเสื้อสูบอะเดี๋ยวจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติดังอ่ะเอา อ่ะดังเอาวางไว้ตรงนี้เลยเนี่ยเอาวางไว้เอาเสื้อมาวางไว้ตรงนี้เลยอ่ะดังจะมีเชอลูกชนปะเก็นอ่ะบางคนเอาหงายขึ้นนี่หงายขึ้น หงายหงายหน้าขึ้นมาสิ แต่ด้านหลัง อืมอ่ะมาเอาปะเก็นมา ปึ๊บ นี่ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ที่ว่าเคยเจอบางทีมันแตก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 ก็มีส่วนคือพวกเองปล่อยลูกสูงสูงสุดเกินไปพอสูงสุดหมิ่นพอดีปุ๊บไอ้ปะเก็นตรงเนี้ยเองเคยเจอไหมที่เองกดบีบกันเข้าไปเนี่ย มันจะมีนูนขึ้นมาถ้าใครซื้อมือหนึ่งใช่ไหม พอกดลงไปปุ๊บมันจะมีแรงกระทำกดลงไปปุ๊บมันจะเหมือนแบบว่าแป๊ดมานิดนิดแป๊ดมานิดนิดแต่ถ้าบางคนซื้อบาเกรดแผ่นทองแดงเกรดไม่ดี ก็ยิ่งไม่ดีก็ยิ่งเกินเข้ามาเกรดดีหน่อยก็ยิ่งจะสวยหน่อยนะระวังนะตรงนี้ก็บอกอีกจุดหนึ่งนะครับบอกอีกจุดหนึ่งนะครับลูกปล่อยสูงสุดพอมันชนตัวเนี้ยมันก็ดังได้แต๊ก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 นี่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 อย่าลืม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 นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับกับลูกสูบสูงสุดและชนประเก็นนะที่บอกว่าดังแต๊กแต๊กนะก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกมีชุดบนมีชุดประเก็นมีชุดฝามีวาล์วเกี่ยวเฉียวชนมี เอ่อเรื่องการตั้งวาล์วนะครับแล้วก็มีพวก แหวนหักแหวนแห้งสลักลูกปืนปั๊มน้ำมันเครื่อง อ่ะจบสุดหลังสุดรื้อมาทุกอย่างนะครับมาตายที่ตรงนี้ที่เดียวนะประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เหมือนกันนะฮะก็มาบอกมากล่าวให้ฟังกันแต่แต่ละแต่ที่พูดไปเนี่ยแต่ละคานแต่ละแนวทางเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนตรงกันเป๊ะหรอกแต่แค่บอกไว้เป็นแนวทางคร่าวๆนะแล้วลองไปเช็คไปแก้ไขดูนะครับที่เฮียพูดไปบางทีมันก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะแต่แค่เอาไว้เป็นแนวทางเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละกับตัวต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กตอนร้อนนะฮะโอเคครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย